<coughs> เอ้า สบายดีทุกคน ດົນແລ້ວบ่ได้พบได้พ้อกัน ດົນແລ້ວบ่ได้เอาคลิปเอาข่าวลง โอ้ย แต่ว่ามื้อนี้สิพาทุกคนไปเบิ่งไข่ไก่ของพวกเฮา ซึ่งเฮาเลี้ยงไก่นี่บ่ได้เป็นไก่พันธุ์ เป็นไก่ลาด เป็นไก่ลาด แต่ว่ามัน <coughs> เลี้ยงกินไข่ทุกคน เลี้ยงกินไข่เด้นี่ มาเบิ่งว่าเลี้ยงแนวใด เลี้ยงจั่งใด ให้ทุกคนมาชมนำกัน เนี่ย <coughs> นี่นะ ไข่มันไข่อยู่หั่นทุกคน เดี๋ยวสิพาทุกคนไปเบิ่งเด้อ <coughs> นี่ แบบว่ามันไข่อยู่แบบนี้เลยเด้ทุกคน อยู่หั่นหน่วยหนึ่ง อยู่ในนี่หน่วยหนึ่ง เห็นบ่เนี่ย นี่ อยู่ในนี่หน่วยหนึ่ง <coughs> สรุปแล้วเฮาก็ได้กินสองหน่วยมื้อนี้นะ นี่ เห็นบ่ทุกคน อันน่ะวิธีไก่คอกนี่นี่ จุดพิเศษมันนี่ มันจะบ่ไข่เพื่อฟักมาเป็นโตทุกคน สุดแล้วนี่เฮาเก็บไปกินนี่ 11 หน่วยพุ้นนะ เฮาเก็บมากองไว้นี่ เห็นบ่ <coughs> นี่เห็นบ่ทุกคน เห็นบ่ โอ้ย เห็นบ่ นี่ นี่ ได้สองหน่วย ได้เคลียร์เบิ่งตื่มก่อน <coughs> บางทีมันซ่อนไว้นะ คนเอ้ย เฮาเลี้ยงมานี่ได้ปีปลายแล้ว แต่ว่าบ่เคยได้ลูก ได้กินแต่ไข่ทุกคน ได้กินแต่ไข่ นี่ บ่เข้าใจคือกันว่ามันบ่ฟัก มันบ่ยอมฟักทุกคน เฮาเฮ็ดคอกเฮ็ดฮอกใส่ให้มันก็บ่ฟัก มันก็สิมาไข่ตามแนวนี้แหละ นี่ ได้ อันมื้อนี้เนี่ยเฮาสิไปกินแลง เฮ็ดแจ่วกิน ตำแจ่วทุกคน แจ่วไข่ วิธี แต่ว่าเฮ็ดแนวนี้นี่ คันกรณีว่าเฮาบ่ให้มันฟักนี่ มันสิแตก มันบ่แตก มันสิไข่ไว เฮาเก็บไปมันก็ไข่ทุกมื้อ เฮาเก็บไปมันก็ไข่ทุกมื้อ ไข่เป็นเดือนท่านผู้ชม 30-40 หน่วยพุ้นแหละ เอ้า เดี๋ยวสุดหน้าสิมาบอกวิธี สุดนี้ขอไปกินก่อน มันต้องมีสองแม่นี่ นี่ มันเป็นสองแม่ แม่น้อยแม่ใหญ่ เห็นบ่ แม่นี่ไข่น้อย แม่ดำหั้นไข่ใหญ่ทุกคน เอ้า ฝากไว้ส่ำนี้เด้อ คลิปนี้เด้อ เดี๋ยวพ้อกันใหม่ในคลิปหน้ากันแล้วกัน